สวัสดีค่ะ เพชร พารวยค่ะ สิพามาตามคนโชคดีค่ะ งวดเมื่อกี้ เขาบ่ได้มาขอดอกเนาะค่ะ แต่ว่าขี่รถผ่าน แต่เพิ่นก็ เว้าขอว่าคันแม่นถืกสิเอาข้าวมันไก่มาให้มาถวาย100กล่อง เพิ่นขี่รถผ่าน เพิ่นเห็นคนหลายเพิ่นเลยบ่จอดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ดังสมใจเพิ่นค่ะ มื้อนี้เพิ่นเอาข้าวมันไก่มาให้ ตาเซ ป้าจันยายมีเนาะค่ะเนาะ เฮามาเบิ่ง ต่องวดค่ะ ว่าเพิ่นสิขอหรือว่า เพิ่นสิได้ตัวใดกลับบ้านค่ะงวดนี้ งวดใหม่วันที่ 16 สิงหานี่ค่ะ เฮามาตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ถ้าถูกรางวัลเป็นหลักหมื่นก็จะซื้อ
ค่ะ
ข้าวมันไก่มาถวายนะคะ ก็
เพิ่นได้ข้าวมันไก่มา100กล่องเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยซื้อข้าวมันไก่
เพิ่นได้ครึ่งแสนค่ะ เพิ่นได้50,000ค่ะ ได้50,000ได้ครึ่งแสน ข้าวมันไก่มา100กล่องค่ะ ข้าวมันไก่มา100กล่องค่ะมื้อนี้
ก็จะ แก้บนด้วยข้าวมันไก่
เพิ่นสิมา
ตอนนี้ก็ สมความปราร
ขอต่องวดเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใด
แก้บนข้าวมันไก่
ไม่ได้ลงมาเลย
ไม่ได้ลงมาขอ
ค่ะ
ขี่รถผ่าน
ขี่รถผ่านแล้วอธิษฐาน
ขี่
รถผ่านแล้วอธิษฐาน
หมื่นก็จะเอาข้าวมันไก่มาถวาย100กล่อง
โอ้ได้ประมาณ 99,999 บาทใช่ไหมพี่
โอ้
ยขาดอีกบาทเดียวเอาเติมมาเติม
โอ้ได้เกือบ
งวดนี้เติมให้ครบแสนเนาะแม่ยายเนาะ
อธิษฐานขอให้ถูก
แค่
ก็ถูกจริงๆเนาะ
แค่ขี่รถผ่านก็ได้โชคขนาดนี้
โอ้โห
โอ้โหแค่ขี่รถผ่านนะครับเนี่ย
ค่ะ แค่ขี่รถผ่านเนาะ
ถ้าเข้ามาเนี่ยถึงเนี่ย
เนาะ
สงสัยงวดรางวัลที่หนึ่งจะอยู่กับพี่เขาแล้วนะครับ
ค่ะ
เนาะพี่เนาะ เฮ้ยนี่พี่เขาจะเอารางวัล
เพิ่นขี่รถผ่านเนาะค่ะเนาะ
ก็ยังได้โอ้
ขี่รถผ่านแล้วเพิ่นก็ขอ
ผู้โชคดีเนาะ
ผู้มากับพระ
เพิ่นก็โชคดีคือเพิ่นคำเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาตามค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้ค่ะ คนดวงเฮงคนดวงดี คนมีโชคค่ะ
ไม่มาเนาะ
ขอพรเพิ่นเพิ่นก็ให้เนาะค่ะเนาะ
ได้ตัวไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่า
ได้ดังสมใจปรารถนาคือเขาเว้า
อ๋อไฟอยู่นั่นใช่ไหมมีไฟอยู่นี่ไฟ ต่อผมก็ได้ครับมีไฟ โอ้ยน้องครับเนาะแค่ขี่รถผ่านนะยายเนาะ ถูกคนละถูกไม่เยอะครับถูกคนละ 99,999 บาทเอง ไม่ถึงแสน ยายบอกไม่ถึงแสนไม่ถึงแสนขาดอีกบาทเดียว
999 ดอกค่ะ
วันนี้ขอให้มันหมานโชคดีนะครับเด้อ ครั้งนี้ คุณยายนะครับกับคุณพี่จะขอรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวเรามาลุ้นกันรางวัลใหญ่จะตกเป็นของใคร
ค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะว่า เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะงวดนี้เนาะ
อาจารย์ตาเซยายมี ก็มีเด่นเย็ด ยายมีที่รถคานโมก็กี่บนค่ะประสันตะกีบาน เรานี่
หลักหมื่น
หลักหมื่นที่จะมาถวายตา
เขาจะเอา ข้าวมันไก่ 100 กล่องมาถวายจ้ะ
ข้าวมันไก่ร้อยกล่องก็นี่ทำไมโอยตาจำเงินจำกอจ้ะ
จ้า
ที่เวีย
เจ้าเรียน
วายตายเฮ้ยก็ส้มโอย
โอเค
ตาโอยโชคโอยเรียบตาตะติด
โชคต่อตุมุเด้อเห็นเองงวดต่อไปนะ
มันพลิกเตกันนี่บานเฮ้ยจ้ะ โอยตาโอยกูนโอยเจ้าตาตุติดโอยเมียนโอยบ้านทางตา
หมานกับตานี่แหละ
จ้านี่เฮ้ย
ผ่านมาก็ดู
เจ็ดตามสกุลเอ้ย
ขอให้หมานเด้อยายเด้อสาธุ
สาธุ
บ้าน
ขอให้ได้โชค
ยาย
สาธุสาธ
กลับไปอีกเนาะงวดนี้เนาะ
ุ
ต่อไปงวดหน้าจะได้เป็นหลายล้านนี่
จ้ะเดี๋ยวถาม
ที่เอา
เป็นล้าน
พี่เขา
มาเปิดให้เข้า
เลยบอก
ไก่จะทำ
อืม
มันจะกล่องหนึ่งเนาะ
ไง
อันนี้แค่ขี่รถผ่านนี่นี่
เนาะ
อืม
เนี่ยแค่ขี่รถผ่านยังได้เงินล้าน
แค่ขี่รถผ่าน
เราเฝ้าตั้งนานยังไม่ได้เงินพันเลย
อ้าว เรานอนเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
เขายังเปิดอยู่เนาะ
ต่อไปจะได้เป็นล้านเป็น
เปิดข้าวแล้วเปิดข้าวให้ตาตียายจัน
เดี๋ยวรอคุณยาย
ตาเซยาย
รอบนี้คุณยายจะจุดธูปหรือจะอธิษฐานขอยังไง
ตา พูดผิด ตาตีตาจันยายมีนะครับเนาะ
ตายายส้มตายายกอเด้
ค่ะ
เปิด
อตายายก็อ้อย
ข้าวมันไก่บ่ครับนั่น
จ้า
จ้า
ข้าวมันไก่ค่ะ
โอ้ข้าวมันไก่ 100 กล่อง
กล่อง
ยายคือจะอิ่มแน่นี่ตา
ทางคุณป้าคุณพี่ก็ถูกทาง ร้านข้าวมันไก่ก็รับโชคไปด้วยกันเนาะ แล้วพวกเราก็เป็นยูทูบเบอร์เราก็น่าจะได้รับโชคนี้ด้วยเนาะ
ใช่
มารอรุ้น
<laughs> ได้รับโชค
ก็เสร็จจากนี้ก็จะได้เหมือนกันแหละ
เนาะ ว่าจะได้ตัวไหน นะครับขอจากอะไรก็แล้วแต่เนาะเรามาดูกันว่าจะได้เลขจากอะไร
พูดดังๆด้วย
โอ้ตาอีกโตไป
พูดดังๆหน่อย
พูดนี้ไม่ดังหรอก
พูดเออ
มันจะได้ใช้คำพูดคนเดียวกัน
เพราะว่าถ้ามันสวนสนามกันนะ
เออ
ตายายไม่จำเงินจำกอเด้อ
มาจากไหนนี่
ไหน ยังไม่ถาม
มาจากไหนกันครับ
มาจากลำดวนค่ะ
ฮะ
อ๋ออำเภอลำดวนอำเภอลำดวนเนาะ อำเภอลำดวนอยู่ใกล้ๆเนาะอยู่ตำบลไหนนะครับนี่
เจ็ดอยู่ตำบลอะไรนะ
อ่ะจับแล้วครับจับแล้วจับแล้ว
พี่เจอยู่
ได้เลข 9นะครับ
ตำบลไหน
9
อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเลย
อำเภอเมือง
ตอนนี้จับแล้วจับแล้ว เก้าตัวแรก
9
สี
4 อ้าว
่ 948
จำอย่าง
9 4
อ้าวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผม
9 4 8นะครับเด้อ
จะไปตั้งหวยให้ดูนะครับว่าเป็นเลขตัวไหนเนาะ อ๋อนี่บ่
948
948เนาะ
เอานะครับรับโชคมันหมานไปด้วยกันวันนี้
รับโชคงวดต่อไป
อันนี้คือเศรษฐีคนใหม่นะครับนี่
จำหน้าเอาไว้เลยนะครับนี่หน้าตาแบบนี้นะครับรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่แล้ว
อืม ป้ายแดงเลย
โอ้ยต่อไปจะได้กี่ล้านเนี่ย
อ๋อสาธุสาธุนะครับ
นะสาธุเด้ อนะครับรวย
สาธุ
ขอแค่นี้นะครับ นี่ขนาดนี่ที่ถูกเนี่ย
ขับรถผ่าน
แค่ขี่รถผ่านนะครับเนาะ
แค่ขี่รถผ่านค่ะ
แค่ขี่รถผ่านนะครับก็
ไปเห็นตรงไหน
แล้วข้าวมัน
ไม่รู้
ไปเห็น
ก็จะแจก
ฮะ
แล้วไปเอาไป
แค่ขี่รถผ่านเขาก็โชคดีเนาะ
อ๋อไปเห็นตรงไหนครับนี่ไปเห็นตรงไหนนี่เลขเห็นตรงไหนครับนี่ถึงได้ รางวัลที่หนึ่งอย่างนี้นะครับนี่
<laughs>
อ๋อแต่ก็แบ่ง พี่น้องทางนี้เลย
ถามดิขี่รถผ่านตรงไหนที่เห็น
คือว่า
ขี่
ไม่ต้องเอาไปคือแบ่งมาถวายแต่ก็
นะครับเราจะสัมภาษณ์เลยนะครับเด้อ
ไม่เอากลับไม่เอากลับ
จะมี
ใช่แล้วต้องสัมภาษณ์แล้วว่าขี่รถผ่านแล้วไปเห็นเลขตรงไหนถึงได้
จะรีบส่ง พระไปงานต่อ
จ้า
ขนาดนี้
เอาเริ่มจากจุด เริ่มต้นเลยครับว่าเป็นยังไงมายังไงถึงขี่รถผ่านแล้วมาเจอเราได้เลขตรงไหนอะไรยังไง
ผมไปรัตนะมาแล้วก็ผมนะมีเลขชอบเลข453อยู่แล้ว ก็เลยขี่รถผ่านไปก็บอกแกว่าถ้าเกิดได้หลักหมื่น ก็จะมาถวายข้าวมันไก่100 กล่อง แต่วันที่31เลยครับแล้วก็ได้จริงๆก็เลยมาแก้บน
แต่ไม่ใช่เป็นหมื่นได้เป็นล้าน
อืม สี่ห้า
ไม่ถึงล้านครับ
เหรอ
ไม่ถึงล้าน
งวดนี้ขอไปล้านแล้วกัน
อ่
อ๋อ
ครับ
าค่ะค่ะโอ
งวดต่อไปขอเป็นล้าน
้
ไปขอไปล้าน
ขอให้สมหวังนะคะขอให้สมหวังวันนี้ค่ะ
เนาะ โอ้โหได้เกือบล้านค่ะ
แสดงว่าถ้าคนที่โชคดีก็อย่างนี้แหละ
สาธุค่ะโอ้ยินดีด้วยเนาะค่ะเนาะ
พี่ก็แบ่งกันเลยได้
แค่ขี่รถผ่านนะครับเนาะ
ค่ะแค่ขี่รถผ่านเฉยๆ
แค่ขี่รถผ่าน
โอ้นี่
ค่ะ
ให้แบ่งเลยใช่ไหมครับนี่
โอ้ ยินดีด้วย
ครับแบ่งเลย
โอ้ไม่เอากลับเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่เอากลับเลยสักกล่องเดียว
ขอบคุณมากครับ
ไม่เอากลับ
เอา
ขอบคุณมากค่ะโอ้ยต่อ
ร่ำไปรวยเด้อเฮงๆครับ
สาธุครับ
ไปให้ได้หลายๆล้านนะคะค่ะค่ะ
นี่ครับเขาเรียกว่า
คนใจบุญ
สาธุ
ค่ะคน
คนใจบุญมีแล้วก็
สาธุ
ใจบุญบุญบารมีเยอะค่ะ
ให้ต่อเนาะ บุญมีบุญกลับนะให้ได้เงิน
ค่ะเขามาทาน
บุญมีก็ทำต่อ
เงินเพิ่มเงินทุนไปต่อ
บารมีแล้วก็ทานต่อ
เรียกว่าต่อบุญต่อทุนไป
ค่ะเพิ่นก็ได้แล้วเนาะค่ะ
ใกล้ฝนใกล้จะตกแล้วแล้วก็หลายท่านนะครับที่
948เนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะเพิ่นได้948
นี่เป็นแหล่งพระอีกแหล่งหนึ่งของเมืองสุรินทร์แล้วนะครับเด้อใครสนใจ
948
จ้าไปเลยเด้อ
เมืองสีขอเอาง่ายๆเลยว่าสีขอเลย
เดินทางปลอดภัยค่ะยาย
เอาสีขอเลยนะครับอำเภอ
ให้
ขอให้เฮงๆปังๆได้หลักแสนเด้องวดนี้
สีขอรภูมินะครับ
นี่ค่ะ เพิ่นเอาของมาถวายของมาไหว้
หนึ่งเลยนะครับเด้อ
ข้าวมันไก่100กล่องค่ะ
ขาดโควต้านะมีแล้วนะ
แค่ขี่รถผ่านเพิ่นก็ถูกรางวัลเนาะค่ะเนาะ
เพราะแต่ปกติโควต้ามันมาถึงเลย
แค่ขี่รถผ่านก็ได้โชคค่ะ
ที่สามนี่มันได้มาเลยได้บางเจ้า
แค่บอกแค่บนในใจ ขอให้ถูกขอให้ได้เพิ่นก็ได้สมใจปรารถนาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ948เขามันไก่ค่ะเขามันไก่100กล่อง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ เพชร พารวยค่ะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ